ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงต้นคริสต์มาสกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้ว เดือนธันวาแล้วก็จะต้องปลูกต้นคริสต์มาสกัน ให้ได้ตรงกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสเนี่ย ใบหรือดอกเขาจะมีสีสดก็คือช่วง ประมาณช่วงฤดูหนาว ก็คือช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภา อาจจะถึงมีนาก็ได้นะคะ ก็ออก ตามช่วงเทศกาลพอดี ชื่อจริงๆของต้นคริสต์มาสนะคะ ชื่อว่าพอยเซเทีย เป็นไม้ประดับตระกูลต้นโกสนนะคะ กับต้นโพยเซียน เขาจะเปลี่ยนสีได้ค่ะ ไม่สายพันธุ์สีก็คือสีแดง สีเหลือง สีขาว สีชมพู ชมพูโอรสอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ที่แปลกที่สุดเลยคือ เพิ่งจะรู้ว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะประดับแล้วสวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่ นิยมเอาไปตกแต่งบ้านหรือเอาไว้ในบ้านด้วยนะคะ เพราะเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งค่ะ ที่ดูดสารพิษ ก็เลยเป็นที่นิยม ในช่วงหลังๆนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งห้อง ตกแต่งสวนก็ได้ วิธีปลูกก็ไม่ได้ยากเลย ก็ใช้วิธีปักชำอะค่ะ ง่ายนิดเดียวผสมดิน แล้วก็ ตัดปักชำได้เลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่มีแดดรำไรก็โอเคแล้ว ไม่ต้องอุณหภูมิสูงมากนะคะ ดินก็เป็นดินร่วนซุยธรรมดา แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างวันนี้จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นใบสีเขียวเข้มเลยตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะออกดอกสีเต็มที่เลยค่ะ ชัดเต็มที่ อันนี้จะเป็นชมพู ชมพูโอรส ชมพูบานเย็นประมาณนี้ค่ะ